Special Round Darkness แสดงว่ามันจะ สวยแล้วไง Special Swap Swap สลับ Swap แปลว่าสลับ คืออะไร Every so often you อ้าวโอ้มีชื่อคนตายมาโอ้อะไร another player เฮ้ย เหมือนเขาจะมีจับเวลาแล้วเราก็จะต้องสลับกับผู้เล่นคนอื่นเนาะสวยแล้วไง สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Evade นะครับวู้อ้าวโอเค ยังไม่ได้กด play เลยเฮ้ยมีผีป๊อปแคทด้วย โอเคก็หนีผีเหมือนเดิมครับ ใช่ อันนี้ก็แบบทดลองแล้วกันนะ น่าจะเริ่มมานานแล้ว เฮ้ย เราต้อง speed ไปก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย มันขึ้นได้ มันขึ้นได้ โอเค ใช่ใช่เพราะผีก็ขึ้นได้ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มไปเลยครับ ไปเลย โอเค มาอยู่ในด่านแรกแล้วก็ผีก็เกิดอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็นั่งสงบสงบอยู่อย่างนั้น <gasps> Special Round Darkness แสดงว่ามันจะสวยแล้วไงผีอะไรนะ โอ้โหโหมาเร็วมากแล้วก็ สวยแล้ว มันมา มันมา กินก่อนไปแล้ว ผมผมใช้มุมมองที่สามแล้วกันนะ น่าจะโอเคกว่า ไปแล้ว ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เสียของฟรีด้วยอู้แล้วมันคืออ๋อเดี๋ยวลืมไปนี่นาโถเอ้ยแล้วก็มีไฟ เฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ ใช่ใช่ใช่โอ้โห อยู่แถวนี้เลยโหยมันมืดแล้วเล่นยากมากอะ่ะ โอ้สวยแล้ว สวยแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ทันทันอยู่ กินดิ กินเร็วๆไปแล้วเร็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 วโอ้โหโอ้โห มันจะมาอีก เสียงมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆเราต้องไปอีก ไปอีก เร็วเร็วถ้าไม่รอดก็คือเสียของแบบ อือติด โอ้โห โอ้โห มันยังไล่เราอยู่ อ้าวไฟหายอีก โอเค ยอดเยี่ยมเลย มันมาอีกแล้ว ทีนี้แหละต้องใช้วิชาจุกผีของแท้ จุกไปแล้ว ไปอีก อือหือเออ ง่ายกว่า มาดิครับ อืมไปแล้ว วิ่งเลย โอ้โห ติดขอบ สวยแล้ว โอ้โหอื้ออื้อมันมาข้างหลังอ่ะ โอ้โห มองไม่ทันเนาะเพื่อนช่วยด้วย โอเคอ้าวเพื่อนนี่ก็จุกผีอยู่อย่างเดียวเลยเนาะไม่มีใครมาช่วยเลย เออ โอเคมาแล้วมาแล้ว โอเค จะลากเราไปไหนอะฮะลากเราให้ออกจากผีเร็วๆโอเคโอเคเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอเค โอ้โห อือหือโอเคเฮ้ยเมื่อกี้เราโดน เอ้า จะกด carry ก็กดไม่ทันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคมีคนมาช่วยเราเร็วไหม <laughs> เร็วๆเราจะตายแล้วถ้าผมตายอีกรอบนึงก็คือตายเลยนะ ก็คือไม่รอด เปิดไฟ ทีนี้ก็เดินแล้วก็เข้าหาผีเลยอือหือ อือหือ เราจะไม่เข้าหาผีแบบนั้น โอ้โห ออกไปผีอืม เอาเพื่อน โอเคนึกว่าเพื่อนเขาเขาเขาตายนอนตายอยู่ <laughs> ตอนนี้ไม่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วเราจะเดินเข้ามาหาผีเพื่ออะไรเนาะ เออเพื่อให้เรามีโอกาสตาย นานนะโอ้โห โอ้โห เอา <gasps> รอดแล้ว รอดแล้วเย้ โอเคโอ้โหรอดแรกก็คือรอดมาด้วยไม่ดีเลย อ้าว เฮ้ยแล้วอันนี้โอโอเคด่านใหม่ ดูซิว่าเราจะได้อะไรมี normal กับ hard ครับโอ้คนส่วนใหญ่เลือก normal เออเลือกด้วยก็ได้ เออ โอเคเริ่มแล้ว โอเคตอนนี้ก็ถ้าเกิดผีมาเราก็สามารถวิ่งจุกได้แบบนี้นะครับฉะนั้นเราก็วิธีของเราก็คือเราจะต้องวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆและวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้เพื่อให้มันความ speed ความเร็วมันก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนเพื่อนผมมันไม่ใช่เพื่อนผมน้องผมนี่แหละ เจ้าพา เข้ามาด้วยใช่ไหมนั่นไงเห็นไหม โดนโดนฆ่าไปแล้วเรียบร้อยแล้วดูเราดิเลเวลสิบหกเอง <laughs> เลเวลน้อยน้อยเฮ้ยไม่เจอผีเหรออยากได้ผีสักตัวหนึ่งเป็นตัวทดลองเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีผีผี สวัสดี โอ้ ผีเมินอ่ะโอ้โถเอ้ยแย่ ผีแย่ แย่ มาดิเฮ้ยมาสิโอ้ผีผีแย่ โอเค ไม่มีตัวไหนมาใช่ไหม โอเคไม่มีตัวไหนมา เจ้านั่นมาแล้ว <laughs> โอ้โหยังไม่มีตัวอะไรมาเออ เออ ช่างมัน อยู่ในนี้แหละปลอดภัยดีเฮ้ยมีคนไล่เรามีคนไล่เราไม่ใช่คนนะผี อ้าอย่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 าจุกจุกจุกมันก่อนตอนนี้จุกมันแบบนี้ จุกมันท่านี้แหละตอนนี้มันน่าจะอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง มันยังอยู่ข้างหลังยังอยู่โอเคเห็นแล้วเห็นหน้ามันแล้วอือมันมันเอาแบบนี้เลยเหรอ โถเอ้ย เอาแล้วเราบักเหรอ โอ้ มันจูงแล้วมันก็กลับไปอีกฝั่งนึงอะโถ แล้วก็คือคงไม่มีใครมาช่วยเราแล้ว โอเคนะ คนนี้โอ้โห speed ซะเร็วเลย เดินมาเรื่อยๆก็เจอเจ้าผีหมาน้อย แล้วเราก็ไม่เจอใครที่พอจะช่วยเราได้เลย แล้วก็หวัดดีครับหมาน้อย อือหือ หมา โอ้โห ผีมาสองตัวแล้วเราก็คงจะเอื้อในอีกไม่นาน นั่นไง ตายแล้วเรียบร้อย โอเค ตาได้เริ่มขึ้นแล้ว โอเค มาที่เดิม เราจะมาจุกผีต่อ ดีไหมนะ จุกตรงเนี้ยที่เดิมเลย ว้าว ไปแล้ว สวยแล้วไง สวยแล้วไง มันมาใช่ไหมนะ อ้าว อ๋อ มันอยู่นั่น อ้าว โถเอ้ย นึกว่ามันจะมา โถเอ้ย เออ ก็ดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องตาย เออเนาะ <laughs> ทีนี้แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้โห อ่ะ โอเค มันมาของแท้แล้ว มันมาของแท้ โอ้โห มาสองทาง ไปแล้ว ไปแล้ว กินแล้ว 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 ไปแล้ว วิ่ง ไปแล้ว โอ้โห เสียงมันดังมากเลย โอ้ ทำไมผมไม่ปรับเสียงมันเบาๆก็ไม่รู้ ไปแล้ว <laughs> เหนื่อย เหนื่อยตรงวิ่งนี่แหละ กด กด ต้องกดนี่แหละ แล้วถ้าวิ่งจริงล่ะ โอ้โห เออ กลับมาที่เดิม วิ่งแล้วก็กลับมาที่เดิม วิ่งไงให้มันกลับมาที่เดิม เฮ้ย เราวิ่งแบบวนๆไหมล่ะ <laughs> เฮ้ย ถ้าเราวิ่งวนแล้ว จันเจอผีขึ้นมาก็ เรียบร้อย <laughs> เอาคนคนนี้วิ่งมา หนีผีหรือเปล่า อ๋อ โอเค ไม่ใช่ วิ่งมาเรื่อยๆ ก็ โอ้โห ไม่เจอผี โอ้โห ไม่เจอผีเลย กินแล้ว กินแล้ว กินก่อน ไป วิ่ง speed เลย โอเค ยอดเยี่ยม speed เออ มีโคล่าแบบนี้ก็ดี ดีอย่างนี้แหละ เฮ้ย ตรงนี้มี barrier โอเค ป้องกันผี ป้องกันได้ มันก็จะป้องกันได้น่าจะห้าวิมั้ง เย้ เสร็จแล้วเราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเลย จบ ง่ายดาย อืม สวัสดีผี สวัสดีผี สวัสดี ผี สวัสดี อยู่นี่ ผี มาหน่อยดิ ผี ผีเมินอะ ผีมาดิ เร็วๆ เออ มาแล้ว ไปเร็ว เร็ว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 มา อ้าว ผีมันเมินอีกแล้ว ผีมันเมินหายไปเลย อ้าว โถเอ้ย ผี ผีอยู่ไหน ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีผีเลย ใช่ไหมเนี่ย ผู้คนอยู่กันสงบสุขมาก ไม่มีผีเลย หวัดดีผี มาไล่เราหน่อยดิ ไล่หน่อย ผี โอ้ ผีมันไล่ผู้หญิงคนนั้นอยู่อ่ะ อ้าว เฮ้ย เร็ว ผี โอ้ ผี ผี ผีเมินอ่ะ โอ้ ผี อ้าว โอ้โหสะเดินช้าๆแล้วเนี่ย เออ ผีมันไม่ยอมไล่แล้วอ้าวเฮ้ย ปาลีนี้หาย ผีมันเกาะแล้วเหรอ นี่ เฮ้ย ในนี้ โอเค มีคนโดนซวบไปแล้ว โอเค รอดแล้วเหรอ รอบนี้น่าจะเป็น special เราหรือเปล่า อยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้ไปตลอดกาล เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จุดผีเกิดอยู่นั่น ตรงนี้เลยเหรอ เนี่ย ใช่ตรงหน้าเราเลยเหรอ ใช่ไหม ใช่ เขาจะอยู่ในนี้ <laughs> ทีนี้พอห้าปุ๊บ พอสองหนึ่งปุ๊บ เราจะรีบไปเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย Special Swap Swap สลับ Swap แปลว่าสลับ คืออะไร Every so often you อ้าวโอ้มีชื่อคนตายมาโอ้อะไร another player เฮ้ย เหมือนเขาจะมีจับเวลาแล้วเราก็จะต้องสลับกับผู้เล่นคนอื่นเนาะ สวยแล้วไง แล้วถ้าเกิดเราไปโผล่มาที่คนที่แบบ กำลังโดนผีไล่อยู่นี่ก็ อย่างนี้ก็อันตรายมาก ไอ้ผี ผีมาริโอ <laughs> โอ้โห โอ้โห แล้วสลับตำแหน่งมาเจอกับผีอีกโอ้ เจ้าผีใส่แว่นตา เออ เรียกอย่างนั้นแล้วกันนะ ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วครับ ก็เลยเรียกเออผีใส่แว่นตา แล้วทำไมนี้มันเป็นสีเหลืองอ่ะ เออ ไม่รู้ แล้วคนนี้ก็เต้นอยู่อย่างเดียวเลยเนาะ ดีเพื่อน โอ้โห ชื่อโซนิก อืม เดี๋ยว เออ แต่มันจับเวลาไม่นานแล้วเราก็ต้องสลับที่แล้วอะแต่มันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราโดนผีไล่อยู่แล้วก็สลับปุ๊บ เรียบร้อย โอ้โห แล้วเราจะไปวิ่งไล่ผีเพื่ออะไรนะ อืม โอ้โห มันไล่เรา มันไล่เรา โอเค เข้าบาเรีย เข้าดิ เออ โอ้โห เกาะ เกาะขอบ มัน มันอยู่แถวนี้อยู่ มันกำลังอยู่แถวนี้ มันกำลังอยู่แถวนี้ เออ แปลว่าอะไรเนี่ย เอา เฮ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เข้า เข้าก่อน <gasps> โอ้โห สลับที่แล้วก็คือแบบ โอเค แล้วไงต่อ เฮ้ย ตรงนี้สบายนี่ อ้าว แต่ถ้าเกิดว่าผีมาก็ มันมา มันมาแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ผีนี่ก็มาซะแบบ ถ้าเยอะก็คือแบบ เยอะ เยอะมากอะ อ้าว มีคนตายไปแล้วหนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้เราถือว่าสลับที่เหรอ เฮ้ย ในนี้มีตัวอะไรอยู่ไหม เฮ้ย ไม่มี เปิดประตูได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวอะไรมาก็ เออ ก็ตามชะตาชีวิต เฮ้ย โอ้โห เราจะไปยังไงดี อ่า กินก่อน กินเร็ว ไปแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โห เสียของเปล่าเลยอะเมื่อกี้ อุตส่าห์วิ่งเร็วอยู่ ที่ไหน ที่ไหนได้สุดท้ายก็ ตายจนได้ โอเค แล้วไงต่อ แล้วรอดเหรอ ว้าว โอเค อยู่ดีก็เกมจบ เออ โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ